อิฐเครื่องนะคะเพื่อนๆ อิฐเครื่องหรือว่าอิฐรูจ้า อิฐก้อนเล็กมีสองรู แล้วก็จะมีอิฐก้อนใหญ่นะคะ ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึง เขาจะมีสี่รู เยอะมากค่ะ พามาดูอีก หลายสิบคูเลยนะคะ แถวนี้ทำอิฐกันจ้า อิฐเครื่องหรือว่าอิฐรูนะจ๊ะเนาะ เป็นหมื่นๆก้อนนะคะเนี่ย แต่ละเตาก็อย่างว่ามีเยอะ สองถึงสามแสนก้อนจ้า มีหลายสิบคูเลย เยอะมากค่ะ พร้อมไม้เลดนะคะ ไม้เลดก็เอาไว้จับ จับเลดหรือว่าจับอิฐนะคะ ใส่ อยู่ติดถนนพอดีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการชมคลิปจ้า